เดี๋ยววันนี้ไปห้าง เพื่อที่จะ เอาเงินเข้าไปฝาก เป็นเงินที่อยู่ในบัญชีที่ ใช้ มือถือโอนไม่ได้ เป็นความลำบากมาก ก็เลยต้องมา ถอน แล้วเอาเงินไปฝากในอีกบัญชีหนึ่งก้อนเดียว โอเค เดี๋ยวไปห้างกันครับ โอเค เรียกตี้ตี้นะครับ โอเค destination เราไป Tmall โอเค DD Flash โอเค
戴口罩，勤洗手，配合
เรียบร้อยถึงพอดี
勤消毒，少聚会，保持
9931สีขาวทำชี่ อย่าบอกนะ นี่คือ2674
滴滴提醒您，防控疫情，出车必须佩戴口罩。平台建议乘客后排落座。接到尾号2674的乘客，现在去天河城送该乘客。滴滴安全提醒：4月天气转暖，外出人群增多，路况复杂，切勿粗心驾驶。平台会和您一同守护出行安全。请保持直行，走左侧四车道。前方红绿灯路口直行。前方红绿灯路口直行。
靠左沿主路继续行驶。
เป็นอะไรไม่รู้แต่ห้างทุกห้างปิดหมดเลยในกวางโจวอาจจะไม่ใช่ทุกห้างหรอกมั้งอาจจะอยู่ในย่านๆเนี้ย เดาว่ามีเคสว่ะ นี่จะมาฝากเงินนะ แต่ยังไม่ทันฝากเงินเลยเขาปิดไปซะแล้วห้าง น่าตื่นเต้นมาก ห้างปิดหมดเลย เราว่ามันมีเคสน่าจะเยอะนะ เห็นคน ใส่ชุด PPE อยู่ทั่วๆไป โอ้ นี้ รถมันจะเยอะมาก ตอนนี้คือโล่งเลยโล่งจัด อ่ะเดี๋ยวมาพาไปดู ร้านแถวๆนี้แล้วกันนะครับ โอ้โหอันนี้ร้านน้ำนะ ร้านอะไร ร้านอาหารส่วนใหญ่เขาจะขายแบบ อาหารทานด่วน สตรีทฟู้ด แล้วก็เน้นไหว้ไม้ไหว้ไม้คือการ Delivery เนาะ
男女老少都能吃。阿富经常吸取30多种创新，都是一些你在家里吃的新鲜食材，用最简单的方式腌制入味。
อันนี้เต้าหู้เหม็น
持久清香猶如擁有成個初夏嘅味道。檸檬茶就飲優大叔，
โอ้โห
優大叔俾你好心情。
หนิงเหมิงฉาไป พวก บริษัท ทำความสะอาด ตอนนี้โดนแล้วครับอันนี้คือจุดตรวจ ในชุมชนนะฮะอันนี้คือจุดตรวจโควิดในชุมชน เดี๋ยวไปดีกว่า Taste of Thai Mama Noodle โอ้โหเป็นน่าจะเป็นแบบต้มยำปะ ต้มมาม่าเย็ดโด้นี่มันมาม่านี่หว่า โอ้ นี่เขาเขียนว่า Bangkok กวางโจว Basic in Bangkok Born in กวางโจว อ๋อคือเกิดในนี้ เย็ดโด้ไก่ทอดจากภาคใต้กุ้งสด กับมะระและกะหล่ำปลี คืออะไรวะ น่าจะอารมณ์เหมือนต้มมาม่าแบบ มาม่าเจโอมั้ง ไม่เอาเลยไปดีกว่า จริง คนน้อยมาก ไม่รู้หายไปไหนกันหมด โอ้โห กลับบ้านดีกว่า หาจักรยานปั่นแล้วเดี๋ยวไปซูเปอร์มาร์เก็ตร้านเล็กๆแถวบ้าน ซื้อไข่ตุนไว้สัก2แผง ดีกว่า มันแหม่งแม่งว่ะ มันแหม่งแม่งว่ะพี่น้อง ของแม่งหมดไอ้เหี้ย ไข่ไก่ เอา ไข่ไก่พี่น้อง เดี๋ยวขอช้อปปิ้งก่อน ไม่มีเวลามาก พี่น้อง มันเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง ผัก หมด หมด ผักหมดเกลี้ยง
其他都没有，一早就没有了。我还是省油
ผักหมดเกลี้ยงพี่น้อง
晚上买点，买不到一点。
ผักหมดเกลี้ยงพี่น้อง เต้าหู้ก็ไม่เหลือพี่น้อง โอ้โห เฮ้ย นี่มันใต้ตึกเรานะเว้ย เรียกว่า อย่างนี้เขาเรียกว่า แตก
接种过新冠疫苗者。
มันใกล้จัง ใกล้ไป